ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Boe Hope So ทุกคนนะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่ Wonderland Thailand by รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขา ที่นี่นะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องฮวงจุ้ยนะ ที่นี่เขาก็สุดยอดในเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ เพื่อนๆสามารถมารับพลังได้ที่จุดจุดนี้ จุดตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน่ะได้ลอดผ่านซุ้มประตูท้องมังกรนี้ไปนะคะ ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของดวงชะตาเราที่เป็นจุดต่ำสุดเนี่ยให้สูงสุดได้ง่ายค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นสุดยอดแห่งฮวงจุ้ยที่เป็นขั้นสูงเพื่อนๆ จะเป็นจุดชุมนุมของพลังมังกรที่จะทำให้เกิดความรุ่งเรืองแล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ และเพื่อนๆคะวิธีการรับพลังของที่นี่นะคะ เขาบอกว่าต้องทำมือแบบนี้แล้วก็อธิษฐานนะคะ เพื่อเราเนี่ยจะได้รับพลังแล้วก็เราเนี่ยก็เอามือมาไว้ที่อกค่ะ และนี่คือห้องจำหน่ายตั๋วนะคะเพื่อนๆ ใน route การท่องเที่ยวภายใน Wonderland Thailand นะคะ เขาก็จะมี สอง route ให้เลือกก็คือ route Wonderland ดินแดนมหัศจรรย์ก็จะเป็นเครื่องเล่นแล้วก็สวนสัตว์นะคะ ส่วน route ที่สองเนี่ยจะเป็น route ฮวงจุ้ย ก็จะพาไปดูพิพิธภัณฑ์ทั้งหมด สี่ ที่เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวในคลิปเนี่ยเดี๋ยวโบไปเล่าให้ฟังนะคะ ภาพนี้นี่ก็คือเนินหัวมังกรนะเพื่อนๆ จุดตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเดินทางไปถึงตอนเช้า หรือว่าเพื่อนๆพักที่รีสอร์ทของเขานะคะ แสงแดดแรกยามเช้าเนี่ยกับจุดจุดนี้เนี่ยเนินหัวมังกรเนี่ยมารับพลังงานที่ดีตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมตรงต้นไม้อะค่ะ มันก็จะมีริบบิ้นสีแดงนะคะ เราก็จะมีการโยนเหรียญอธิษฐานขอพรค่ะเพื่อนๆ ก็คือตรงนี้เนี่ยขอริบบิ้นขอเหรียญอะไรตรงล็อบบี้ได้เลยนะคะ เป็นเหรียญเกี่ยวกับความมงคลอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ แล้วก็ริบบิ้นสีแดงก็คือให้เขียนชื่อของเราเข้าไปนะคะ แล้วก็ให้โยนทั้งหมด สาม ครั้ง สาม ครั้งนี้ต้องติดบนกิ่งไม้นะ แต่ว่าถ้าติดตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยก็จะดีเลยค่ะ โอเค งั้นไป route Wonderland นะคะ ที่แรกที่เขาจะพาไปนะคะ ก็คือถ้ำกาลเวลาและอุทยานไดโนเสาร์นะคะ เพื่อนๆ ถ้ำอันนี้เนี่ยก็อยู่ตรงมังกรเหลียวหลังนะ เพื่อนๆ ซึ่งหมายความว่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ในนี้เนี่ยจะมีอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะ โอ้ อุ้ยมันจะร้อน ไดโนเสาร์ที่นี่นุ่มนิ่มมาก อุ้ยลองลองลอง หลับหรอ โอ้โห อ้าตัวจริง เอามาคืนเอามาคืนนะห้ามกดกันนะ เฮ้ยลืมตาแล้ว จุดต่อไปนะคะที่ไกด์พาไปก็คือชิงช้าสวรรค์ค่ะเพื่อนๆ ชิงช้าสวรรค์นะคะเขาก็ได้ออกแบบมาโดยใช้สีธาตุมงคลทั้งห้าแล้วก็สีแห่งความรักนะคะ ตอนโบขึ้นไปนะเพื่อนๆจะเห็นวิวแบบภูเขาล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ สวยมากๆ ก็คือเก็บภาพมาให้เพื่อนๆด้วยนะคะและความพิเศษของทริปรูทนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆซื้อตั๋วเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยขึ้นชิงช้าสวรรค์เพื่อไปจุดสูงสุดจุดสูงสุดนี้นะเพื่อนๆเป็นจุดพิเศษที่ขึ้นไปอธิษฐานนะคะ แต่เพื่อนๆเนี่ยต้องอธิษฐานเพียงแค่ข้อเดียวเพื่อให้ได้บุญสูงสุดและสมปรารถนา เขาก็จะบรีฟเรานะคะว่าถ้ากระเช้าของคุณเนี่ยขึ้นไปสูงที่สุดที่จุดนี้แล้วให้คุณอธิษฐานเลย
ครับให้อาหารน้องๆได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ว้าย ดูฟันดิ ขอเหรอ ขอเหรอ อุ้ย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 ขอ มาขอเหรอ ว้า ตัวนี้ไม่ได้กินเหรอเมื่อกี้
กินแล้ว
เอากินแล้วมูมามาเราอะ ตาดู ให้เอาเอาก็ได้ก็โอ้สงสารจัง เดี๋ยวอ่านป้ายก่อนนะแป๊บเดียวโอเคไหม อ่านป้ายก่อนนะ ให้อาหารม้าลาได้เฉพาะหญ้าและแครอท อ๋อ กลัวเหรอ กลัวพี่โบเหรอ อะไรอ่ะ เค เค น้องชื่อ เค เค นะคะ เค เค
เรากำลังเข้าสู่อาณาจักรของเครื่องเล่นเรานะคะ ฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็น ชิงช้าสวรรค์แล้วก็ม้าหมุนนะคะอ่าต่อไป อันนี้จะเป็นหนอนลมกดนะคะ หรือหนอนซิ่งของเรานะคะสำหรับใครที่ชอบความแบบหวาดเสียวนิดนึงกรี๊ดกราดกันนิดนึงค่ะอ่าตัวนี้จะเป็นหนอนลมกดนะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเก้าอี้หรรษาสำหรับเด็กๆนะคะ ที่ชอบ Space Fighter นะคะอ่าเครื่องบินลำเล็กของเราค่ะ อ่าต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเรือไวกิ้งค่ะ แล้วก็เป็น The Ocean นะคะ ฝั่งนี้เป็นการล่องแก่งของเรานะคะ ส่วนฝั่งขวามือจะเป็น dragon นะคะ มังกรบิน และก็ Lemon Swing นะคะอ่า อ่าใครสนใจอยากเล่นเครื่องไหนก็จับจองได้เลยนะคะ แจ้งพี่ไกด์ได้นะคะ
อุ้ยสู้กันเหรอ พี่หมื่นน้องกาลเกตแล้วก็วาเลนติโนนะคะ มีสามตัว ถ้าเพื่อนๆมารับประทานอาหารที่ห้องอาหารฟลามิงโก้นะคะ เพื่อนๆก็นั่งข้างนอกแล้วก็มารับพลังที่ท้องมังกรได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีเข้าสู่ Wonderland Thailand อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้เรามาใน route ของฮวงจุ้ยกับรถบัสคันสีแดง รถบัสสีมงคลของเราในวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ต้องสีแดงและร้อนแรงเป็นธรรมดานะคะ
รูทที่สองนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นรูทฮวงจุ้ยนะคะ รูทฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะมีเวลา เก้าโมงครึ่งแล้วก็บ่ายโมงนะคะ ยังไงก็ลองติดต่อไปทางรีสอร์ทอีกทีนึงนะเพื่อนๆนะ รูทนี้นะคะช่วงที่โบไปเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นลดราคาค่ะเพื่อนๆจาก ห้าร้อย บาทเหลือ สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เขาก็จะพาไปทั้งหมด สี่ สถานที่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวโบจะมาเล่าแต่ละสถานที่ให้ฟังอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่า สี่ สถานที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายทำข้างในบ้านข้างในห้องนะคะ ก็อาจจะเป็นเนื่องจากหลายๆเหตุผลของทางสถานที่นะคะ ก็เป็นในส่วนของ private นะคะ แต่ว่าบรรยากาศข้างนอกเนี่ยสามารถถ่ายได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ โบก็จะพยายามอธิบายให้เพื่อนๆเห็นภาพคร่าวๆนะคะ แบบคร่าวๆจริงๆนะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่มีภาพอะไรประกอบเลยนะคะ ก็จะพยายาม เอาคำจากที่น้องไกด์เขาบอกมามาอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะ แต่ขอออกตัวเลยนะเพื่อนๆแบบเออจะพยายามจำให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อันไหนแบบพูดผิดพูดถูกเนี่ยขออภัยล่วงหน้าเลยนะ โอเค งั้นเริ่มจากรูปนี้เลยนะคะ เริ่มจากประตูบ้านค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีเขียนภาษาจีนที่ประตูนะคะ เขียนว่ามั่งคั่งร่ำรวยมั่งมีนะคะ แล้วก็ประตูเนี่ยก็จะวางไว้เพื่อให้ผลักเข้านะคะ ก็คือจะได้รับพลังงานลมเข้ามาในบ้าน ก็จะเป็นการได้รับพลังงานที่ดีอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะวางแบบตำแหน่งฮวงจุ้ยที่มีพลังงานที่ดีอยู่แล้ว หน้าบ้านก็จะมีน้ำด้วยนะคะ ก็จะเหมือนเป็นแบบทรัพย์เป็นเงินเป็นทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ผลักทุกอย่างเข้ามาในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้นะคะก็เรียกว่าบ้านราศีปีวัวหรือบ้านวัวนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะประกอบด้วยแบบฮวงจุ้ยแบบครบสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ เพื่อนๆ เริ่มจากจุดกลางบ้านนะคะ ก็จะมีรูปปั้นเสืออยู่กลางบ้านนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีเสือค่ะ จุดกลางบ้านเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นแบบรวมพลังที่ดีจะขอพรตรงนั้นได้แบบประมาณนี้นะคะ แล้วไกด์นะคะเขาก็บอกให้ความรู้เรื่องเฟอร์นิเจอร์ในบ้านว่าทุกอย่างเนี่ยควรจะเป็นแบบกลมๆมนๆเอ่อลีๆอะไรประมาณนี้ห้ามมีแบบแหลมเพราะอาจจะเป็นการทิ่มแทงคนในบ้านนะคะแล้วก็ key message นะคะที่ไกด์เขาบอกว่าบ้านที่ดีควรมีคำว่าสะอาดสว่างแล้วก็หอมนะคะ ก็คือบ้านก็ควรจะแบบสะอาดควรสว่างเปิดไฟให้สว่างอะไรเงี้ยแล้วก็มีกลิ่นหอมอะไรเงี้ยค่ะก็จะถูกหลักฮวงจุ้ยแล้วก็ถูกแบบสุขลักษณะด้วยเพื่อนๆโอเคไปที่จุดต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะคือหอบัลลังก์ทองคำค่ะ ก็จะเป็นหอสีทองนะคะ ตรงนี้เนี่ยอธิษฐานได้ด้วยนะเพื่อนๆ ก็จะขอพรเกี่ยวกับอำนาจบารมีวาสนาอะไรประมาณนี้ค่ะ ใครเนี่ยที่เป็นหัวหน้างานและมีลูกน้องเนี่ยก็จะมาขอเพื่อเพิ่มอำนาจบารมีได้ด้วยนะคะ ส่วนลวดลายนะคะ ทางไกด์เขาบอกว่าก็จะแกะมาเหมือนที่ประเทศจีนเลยค่ะ และนี่คือทางเข้าของห้องทองคำนะคะ เพื่อนๆห้องนี้นะคะ ห้องทองคำนะคะ เป็นจุดที่มีพลังสูงสุดในทุกเรื่องทุกความปรารถนาเลยค่ะทริคในการขอพรในห้องนี้นะคะ น้องไกด์เขาก็บอกว่าถ้าเราเกิดในปีไหนก็คือปีนักกษัตริย์ไหนนะคะ ก็จะขอพรที่จุดจุดนั้นได้เลย ห้องนี้นะคะเป็นห้องของสะสมทองในยุคโบราณเพื่อนๆ เป็นทองแท้ๆเลยนะคะ เกรด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็วิธีการเดินดูของในห้องนี้นะคะ ก็ให้เดินตามเข็มนาฬิกานะคะ ชีวิตก็จะได้ราบรื่นไม่ติดขัดนะคะ ตอนโบเดินดูนะเพื่อนๆก็จะมีแบบว่าทองแบบยุคเก่ามากมายเลย แล้วก็จะมีรูปของช่างทองที่ทำของชิ้นชิ้นนั้นโชว์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็จะทำเหมือนแบบตู้เซฟทองคำไว้ให้เราดูด้วยข้างหน้าห้องนะคะจุดใกล้ตรงนี้นะคะ ก็คือน้ำพุดักทรัพย์นะคะ น้ำพุนะคะก็จะมีความหมายก็คือดักทรัพย์ค่ะ เพื่อนๆเรียกเงินเรียกทองได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น Seven World เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เป็นโมเดลตัวอย่าง
ต่อไปเราไปที่บ้านอัญมณีค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็จะมีหยก มีหิน มีอัญมณีต่างๆนะคะ แล้วก็มีใบเซอร์ทุกๆใบ มีอัตลักษณ์ทุกชิ้น และตรงหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะคะ เป็นเทพเจ้าของจีนที่ให้คุณทางด้านเงินด้านทองนะคะ ชาวจีนเนี่ยก็จะถือว่าเป็นเทพเจ้าที่มีความสำคัญมากที่สุดในการเริ่มต้นเข้าสู่ปีนักษัตริย์ใหม่ๆนะคะสำหรับบ้านอัญมณีนี้นะคะ ก็จะขอพรได้ทุกจุดเลยนะคะ สมมุตินะ ถ้าคนอยากมีลูกก็จะขอพรตรงจุดแบบหินตาหินยายอะไรประมาณนี้นะคะ เราไปต่อที่ห้องของวิเศษห้องพลังของขลังกันเลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องพุทธคุณของเกจิอาจารย์จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ เป็นห้องที่รวบรวมของดีของขลัง มีวิชาที่แรงนะคะ เป็นห้องที่แบบพอเราเดินลงไปเนี่ยสามารถล้างสิ่งไม่ดี หรือสิ่งอัปมงคลแบบล้างปีชงอะไรประมาณนี้เพื่อนๆที่ห้องนี้ได้นะคะของวิเศษเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากธรรมชาติ มาจากพืชบางชนิด หรือว่าชิ้นส่วนของสัตว์บางอย่างอะไรประมาณนี้เพื่อนๆ และทริคที่ไกด์บอกมานะคะ ในการที่เราเนี่ยเข้าไปห้องนี้เนี่ยตอนกลับมาเนี่ยตอนที่เดินขึ้นมานะคะ ให้เราอธิษฐานขอพรไปด้วยเพื่อนๆ ก็คือขอพรในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็อธิษฐานทิ้งสิ่งไม่ดีอ่ะทิ้งเอาไว้ในห้องนี้เลย แล้วเรานะคะก็จะไม่เหลียวหลังเนี่ยไม่หันหัวกลับไปข้างหลังอีกนะคะ ค่ะกาแฟที่นี่นะคะเขาก็จะมียันอยู่ข้างบนนะคะทริคในการดื่มนะคะเขาก็บอกว่าให้ยกแก้วขึ้นมาอธิษฐานคนแล้วดื่มค่ะ อธิษฐานก่อนนะ อธิษฐานเสร็จแล้ว คนค่ะ แล้วก็ดื่มค่ะ ไม่ได้มีแค่ความมงคลนะเพื่อนๆอร่อยด้วย น้องจระเข้ตัวใหญ่มาก หนูมาทำอะไรตรงนี้ ตัวใหญ่มาก ฮิปโปเหรอคะ ฮิปโปไม่ขยับเลย นี่นกแก้วมาคอเหรอ ฮัลโหล ช้างแอฟริกัน หลับตาได้เหรอ แล้วทำไมเด็กไม่ขยับขยับแต่แม่ เฮ้ย เย้ยเย้ยตั๊กแตนโยงโยเหรอ ไม่พูดเขาไม่พูด แฮ่ มาทำอะไรอ่ะมาซื้อของเหรอ ฮะ วันนี้นะคะโบก็พาเพื่อนๆมาสถานที่ที่ตื่นตาตื่นใจมากๆสำหรับโบเนี่ยโบรู้สึก Amazing มากนะคะ ที่เมืองไทยของเรามีแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็มาดูจุดฮวงจุ้ยแต่ละจุดของที่นี่นะคะ เหมือนเราได้รับพลังงานดีๆค่ะเพื่อนๆที่นี่นะคะก็ไม่เบื่อด้วยมีร้านอาหารมีกาแฟมีหลายๆจุดเลยค่ะเพื่อนๆสนุกมาก แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์มีหลายๆอย่างเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาอุดหนุนที่นี่กันเยอะๆมาดูที่นี่กันนะคะสำหรับคนที่ชอบฮวงจุ้ยเนี่ยโบคิดว่าชอบแน่ๆค่ะ มีหลายโซนมากๆ แล้วก็หมดเวลาของ Boe Hope So แล้วนะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย.